วันนี้เรามาดูหมูป like ิ้งเหมือนเดิมค่ะเราทําไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะอันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ๋ไปดูได้เลยนะคะอารมณกระทะแล้วคะ่ะแต่ไฟร้อนไฟอ่อนๆเหมือนเดิมค่ะ like วันนี้ทางานแต่เช้าค่ะเดี๋ยวจะได้กินหมูปิ้งได้ทํางานต่อคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีมีไก่มีไส้อ่อนนะคะมีไส้อ่อนปิ้งแล้วก็จะมาทําไส้อ่อนปิ้งให้ดูแล้วก็จะมีไก่ปิ้งนะคะมีสามอย่างนะคะมีหมูปิ้งนมสดไก่ปิ้งนมสดแล้วก็ไส้อ่อนนมสดนะคะไส้อ่อนก็อีกราคาหนึ่งอร่อยมากค่ะไส้อ่อนแคบปลองค่ะเดี๋ยวของเรารับประกันนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าใกล้จะสุกแล้วหอมกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะนะที่สำคัญที่สุดคือไฟนะคะเราต้องดูไฟให้อ่อนๆถ้าเราต้องการให้นี่เ,เราก็เร่งไฟขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ,ะการดูแล้วว่าเขาจะสุกเหลืองหอมนะคะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆตอนเช้าๆเี่ค่ะกินเสร็จแล้วก็ไปทำงานได้เลยนะคะสองไม้ก็อยู่แล้วค่ะไม้ใหญ่มากแล้วก็คุ้มมากนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะเพจเยต้อยนะคะแล้วก็ที่ทาง y youtube ก็เือย้อยซิสเกตค่ะมีเบอร์โทรให้นะคะแล้วก็ทักแซตมาได้เลยนะคะแล้วต่อไปเราก็จะมีเป็นอาหารทะเลขายนะคะมีพวกกุ้งปลาหมึกมีกุ้งปลาหมึกนะคะแล้วก็จะมีปลากระพงส่งถึงที่เลยนะคะไม่ได้บวกค่าค่าส่งค่ะเราส่งให้ลูกค้า ถึงบ้านเลยนะคะบริการถึงบ้านเลยค่ะส่งฟรีนะคะแล้วก็ใครสนใจอินบอ็อกเข้ามานะคะมา,ะะมาะะแล้วค่ะไอ้คันนี้เรามากลับนะคะกัแบกบัแบบหมอืมกล้องเห็นนะคะโอ้เลืองหอม ต้องให้เหลืองกว่าน,นี้หน่อยหนึ่งนะคะต้องให้เหลืองกว่าน,นี้หน่อยเราจะไปเสนอคลิปหน้านะคะลคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบาย